กะเบิ่งออกที่เราคนเฒ่าบ่เฒ่า คันเอาเลี้ยคัน
แย่เยอะ
คันไปเบิ่งเขาเล่นน้ำคันบ่เปียกกลับมานั่นคนเฒ่า แม่นบ่
คันบ่ไปตัวสงกรานต์
ไม่ต้อง
ไป
แล้วคนแก่
ไอ้หลานมาชมแม่นายแม่เฮ็ดแบบนี้
มาเฮ็ด
ว้ายจะได้บ่กล้าเปียกวะ
เปียกเอ้ยให้มีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้อปู่เอ้ยเงินทองไหลมาเทมาหาเด้อ
เศร้าเว้ายาก
เจ้าว่ายากได้แล้วเก็บเงินเก็บทองลูกเอ้ยพอคิดได้ล่ะ ลูกเต้า
เจ้าสู้ไปนั่ง
สามคนตามดำ
มันก็ตั้งใจหาขนาดนี้
เออเอาเก็บเงินนี่หลาย
เด็กเรียนมันก็บ่
เออ
เราก็นอนด้วยกันห้าลังเกีย
เอาย้ายไปเที่ยวเด้อเอารถตู้เด้อ
เอาน้ำโอ้ยจะทำแม่ผมแม่หนูจะเปียกนะเอาเฮ็ดไม่รู้เอาเฮ็ดเบ้ง
เอาให้ย้ายคนเลย
เอาคำคนหลายเขาค่อยไปส่งผู้เฒ่าในบ้านไม่เคยไปพร้อมกันเอาซะเองนะ
ถามตัวตรงจริงจริง
70 14
ย้ายแน่
ย้ายเจ๊
นะเขาให้งานเป็นเด็กดัง
พอดมาเห็ดด้วยบัดนี้พอด
มา
มาเลยขอตังค์ป้ามาใกล้ต้น
อี
ยายก็ให้พอหลานด้วยนังผมเปลี่ยน
หิวนอนเลยอยากนอน
ว่าเป็นน้ำโทรศัพท์อีดีน่ะ
เขาเปลี่ยน
แล้วเขาโทรเน็ตบ่น่ะ เขาบอกมาเห็นแต่ปากมับมับ
ภาษาน้องเปลี่ยนหมองนอน
ลำลำรวยๆนี่แล้วเต่าก็ได้ไหลมาเทมาเงินทองอันใดบ่นี่พอ
แล้ว
กูไปซื้อตัวนี้มากูไปใส่ซิมเก่าลงเมืองใหม่พอได้แล้ววันกูโทรออก
จักบาทเลยดีแท็กได้นี่
700
ชื่อใส่เนี่ยเออยืนเอาสั่นละบ่เปียกนี่ดอกเอาสั่นละบ่เปียกดอก
ต้องเปลี่ยนกินหัว ที่นี่ไปมาเฮ็ดเด้อ
ไม่รู้เขาทำอะไรเด้อ
น่ะแม่เลาะ
เอาสิไว้
แม่เลาะอวยพรหลานแม่
ผัวพลังเด้อผลเด้อผัวไทยเด้อบ่ให้เอาดอก
ให้เอา
ไว้เงินทองไหลมาเทมาการงานเด้อล่ะถกแก่หักหอม
เออ
เงินทอง
อันเงินทองไหลมากูลืมไปพอมัน
โอ้ยร่างกายแข็งแรงก็พอแล้ว
เอาพลังเลยแหละไปขี่รถตู้ไปเที่ยว
เราก็บังรถตู้แล้วก็รถตู้เด้อแล้วก็รถตู้นี่นี่
แล้ว
แล้วจะเอาอยู่ไว้
ให้รวย
ลูกเรานี่
ที่ฝนกับรถตู้แม่นกองกันได้เลยบ้านอีเข้มก็มีหม่องจอดเอาไว้ตันไว้นี่เบิดรถ
เขามาตัดไว้
ผู้ใดอยากไปเที่ยวก็อยากขี่รถคันใดดอก บักต้นก็เอารถบัสใช่ละมั้ง
ลำลำรวย
เรียนอยู่
ต้นก็ไปขี่รถบัสก็
ต้นนะลูก
ใส่มัน
ส่งน้อยๆนะ
ไอ้ต้นของคนมาแล้ว
ต้นบ่พอเงินกับบ่
ไปส่งเพื่อการไปให้การพ่อไอ้ต้น
เออมา มาเร็วๆบอกทุกอย่าง
ใส่มือสามเจียใส่ขาน้ำ
ปั่นบ่ใส่
ลูกไผ่ไข่เจ็บให้มันออกให้เยอะที่ใจเนาะ
เออ
บ่ให้ได้ได้อยากได้
เอาถุงให้ ไปเป็นยาม
ให้เป็นเจ้าคนนายคนเงินทองไหลมาเทมาเด้อ
ไปในกระเป๋า
เป็นยังไงเอาไปดำมา
เออดำเนี่ยเอาดำเฉยเอาแดงเอาแดงอยู่ว่าใดก็บ่เอา
กันอยู่
โบมาไทยไอ้
บ่ได้ได้บัดนี้
เอาเว้า
ให้คนไทยไปตากผ้า
ไปเฮ็ดงานให้เจ้านาย
มาเฮ็ดเด้อ
เออไปเป็นยามไป
เฮ็ดเป็นบ่รู้
เขางาน
หัว
ไหลทองไหลมา
ไปดึงน้องอยู่
หนาวเลยสิออกรถกูเด้อกู
คนก็อยากไปอยู่
ต้นออกรถบ้านต้นเอ้ยจอดแม่ไม่มีขนมุงไปเที่ยวรถ อย่าออกรถ
เบิ่งพ่อแม่ด้วย
ขี่ แดด
พ่อแม่จะได้อาศัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่จะได้เออ
รถบ้านพอดีหรอก
เอารถหยังรถแก้อ้อยจิ
บ่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งก่อนเอาไป
ก็บ่พี่น้องมันไปบ่เบิด
เขาก็ไปแต่เจ้าของ
บ่อยากไปน้ำหลานเนาะขี่รถบัสตัว
เนี่ยเกาะกันดีเนาะ
12ที่นั่งเห็นแล้วอีก้อนอยู่ด่างมันขึ้นเนาะมันขึ้นบ่ได้เนาะ
บ่เห็น
มาบักยักษ์มันนี่เร็ว
เรียนหนังสือเก่ง
โทรศัพท์เหน็บดากครอบ
เก๋เนี่ยนะโอ้ยเก๋เยอะเดี๋ยวบางคนนะเนาะ
เย่บ่ล่ะตอนนี้
เอาอีก
เอ๊ะเป็นคนหูผู้ดีเด้ออย่าเหมือนอย่าหยาบหลายกูบอกอะไรก็ทำใจตำหัวอยู่
มาไม่ใช่เก๋ป้อนมาที่นี่
เออบักหลาเป็น
เอาตายคนอื่นเห็นไหมเอาโหดใจเอ้ยเป็นทหาร ยาบ้ายาหยังก็เจ้าน้ำเขาเด้อเขานำมันหมูสาตาตาตรวจตาเจ้าตายแท้เลยเป็นอย่างนี้
ยาบ้าจะไปหาเรียน คันเขาสูบมึงอย่าสูบ
กินแล้วรถดิ ไปไว้คนเขาสิ
เร็วกว่าเขา
ซื้อให้ออก อย่าเล่นหลาย
อ่านหนังสือด้วยล่ะ
อ่านหนังสือ
ยาบ้าดูดคนปล่อยทิ้งที่หรอก
เขามันต้องไปนอก
ยาบ้าดูดคนปล่อยทิ้งที่
ต้องพ่อแม่ไป
ไม่
ต้อง
เข้าเนี่ย
อันนั้นบ่เฮ็ดนะ
เอื้องเข้าว่าเฮ็ด
ตัวไหนไปนอนหรอติ
เข้าตัวนั้น
ไหน
มา
มาแม่
เร็ว
มา
ดูแลแม่ใหญ่ดูแลทุกคนถ้ากลับมาก็สังสรรค์ปาร์ตี้กันอยู่นี่ละเฮา การเงิน
เห็นไว้การเงินกับอะไรมาที่มา
ที่เรา
เฒ่าแก่เห็นกันเฒ่าแก่ฮักไปเห็นกันกับปิ้งปิ้งปิ้งโลดฮักโลด
บัดนี้ให้เป็นผู้จัดการเด้อไอ้มันเป็นแล้ว
เออนั่น เดี๋ยวต้องขอไปดีเลย
กลับมาก็อย่าซื้อเราเป็นขวดซื้อเบียร์เป็นขวดซื้อเป็นลังสองลังเอา
เบิดแล้วเบิดหลายแล้วงอ
นั่งเอามือล้างมือแล้วก็ใส่กินโอ้ยจะช่วยเดี๋ยวให้ปูได้ไปนอนพักผ่อนแน่
เล่นเกมบ่ล่ะ
เยอะลงอีกเยอะลงอีกเยอะลงอีก
ย้อนลงอีกเล่นเกมอยู่เออให้นี่ล่ะ ย้ำยาเอิ้นให้ได้ยินนี่เด้อมืดตึบอยู่หลาย
เอิ้นใส่กันมืด
เออเหมียวเอ้ย
ให้การงานเรียนหนังสือเก่งเด้อเหมียว
เลี้ยวข้าเมียหลังกดหลัง
บุตรม.3ให้ได้เด้อล่ะ อยู่เฮียนยาบ้านนี่บุตรจักคนอยู่
ได้ผัวฝรั่งกับไม่ไงอาศัยเนี่ย
เอาบุญ
ต่อไปกูหลังงอหลังงอ
สี่
ยาบ่หลายมามายังไม่ไง
เบิดเลย
เก่งตั้งใจเรียนจบม.3
ให้จบให้หยังตัว
ต้นแล้ว
จะได้เท่านั้นแหละ
ไป
ไม่เห็นตาลกแรกลกแรกอยู่
เอาไว้วางไว้
จ้า
จ้าไป